เมืองสองนาง เด่นดังข้าวจี่ ดีล้ำพรุตะไล ผ้าไหมลายขิด วิจิตรภูโพนทอง ชื่อก้องกลองยาว เสนางคนิคม เดิมเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานี ต่อมากระทรวงมหาดไทยได้ให้ขึ้นกับอำเภออำนาจเจริญ ฐานะกิ่งอำเภอเสนางคนิคม และยกฐานะเป็นอำเภอเสนางคนิคม เมื่อวันที่ 21 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2526 จนถึงปัจจุบัน ที่ตั้งและอาณาเขต อำเภอเสนางคนิคม ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของจังหวัดอำนาจเจริญ มีเนื้อที่ทั้งหมด 368 ตารางกิโลเมตร ห่างจากตัวจังหวัดอำนาจเจริญ 20 กิโลเมตร แบ่งการปกครองออกเป็น 6 ตำบล 58 หมู่บ้าน มีประชากรรวม 40,985 คน พื้นที่ส่วนใหญ่ของอำเภอเสนางคนิคม เป็นที่ราบลุ่ม สลับเขาเนินเตี้ย ลักษณะดินเป็นดินร่วนปนทราย และดินลูกรัง เหมาะสำหรับเป็นพื้นที่ทำการเกษตร ได้แก่ การทำนา ปลูกมันสำปะหลัง ทำสวนยางพารา และการเลี้ยงสัตว์ มีแหล่งน้ำที่สำคัญได้แก่ ห้วยละโองและห้วยสะแบก มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ มีเจดีย์หินพันล้านก้อนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวประจำอำเภอ โดยเจดีย์ตั้งอยู่ที่วัดภูพนมดี ซึ่งเป็นภูเขาหินทราย ตั้งตระหง่านเด่น เห็นยอดแหลมจากด้านล่าง ห้อมล้อมด้วยต้นไม้น้อยใหญ่เป็นป่าชุมชนที่มีความอุดมสมบูรณ์ เจดีย์องค์นี้สร้างขึ้นเมื่อปี 2542 ด้วยปูนคอนกรีต แล้วนำหินสีเทา สีขาวก้อนเล็กๆ นับจำนวนไม่ถ้วนมาตกแต่ง ติดเรียงรายตามผนัง เพดาน รูปปั้นต่างๆ ให้เป็นลวดลายแลดูสวยงาม และอำเภอเสนางคนิคม มีงานบุญข้าวจี่เป็นงานประเพณีประจำปี สำนักงานเกษตรอำเภอเสนางคนิคม ตั้งอยู่ที่หมู่ 3 ตำบลเสนางคนิคม อำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญ ให้บริการด้านการส่งเสริม และเพิ่มศักยภาพของเกษตรกร ในการผลิต การแปรรูป การเพิ่มมูลค่าในสินค้าเกษตร การกำหนดมาตรการและแนวทางในการส่งเสริมการเกษตร การควบคุมคุณภาพสินค้าและผลิตภัณฑ์ ตลอดจนการถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรสู่เกษตรกร เพื่อสร้างรายได้และความมั่นคงในการผลิตและการประกอบอาชีพการเกษตร โดยมีบุคลากรในการให้บริการดังนี้ นายกิติศักดิ์ สิทธิประเสริฐ ตำแหน่งเกษตรอำเภอ รับผิดชอบงานศึกษา วิเคราะห์ และวางแผนการดำเนินงานในพื้นที่ ควบคุมกำกับ ติดตามการดำเนินงานให้เป็นไปตามแนวทางที่กำหนด และปฏิบัติหน้าที่ตามที่นายอำเภอ เกษตรจังหวัด ผู้ว่าราชการจังหวัด หรือกรมส่งเสริมการเกษตรมอบหมาย นายอินทัศน์ จันเรือง ตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ รับผิดชอบงานส่งเสริมการเกษตรตำบลเสนางคนิคม และตำบลนาเวียง ส่งเสริมและพัฒนาการผลิตข้าว พืชไร่ ไม้ผล ไม้ยืนต้น พืชสวน พืชผักและไม้ดอกไม้ประดับ วางแผนการดำเนินงานด้านการอารักขาพืช สำรวจ ติดตาม เฝ้าระวังการระบาดของศัตรูพืช งานช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยธรรมชาติ งานโครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ งานส่งเสริมการผลิตพืชฤดูแล้ง นายวรฤทธิ์ กาลจักร ตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ รับผิดชอบงานส่งเสริมการเกษตรตำบลโพนทอง และตำบลหนองไฮ งานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ศึกษา วิเคราะห์ และดำเนินการจัดทำแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาการเกษตร รวบรวม วิเคราะห์สถานการณ์การปลูกพืช เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารประชาสัมพันธ์งานส่งเสริมการเกษตร ศึกษา พัฒนาวิธีการดำเนินงานตามระบบส่งเสริมการเกษตร งานการประกวดและแข่งขันด้านการเกษตร นางสาวกมลรัตน์ จันดาวงศ์ ตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ รับผิดชอบงานส่งเสริมการเกษตรตำบลไร่สีสุข และตำบลหนองสามสี ส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร องค์กรเกษตรกร และวิสาหกิจชุมชน งานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร กลุ่มยุวเกษตรกร งานเกษตรกรปราดเปรื่อง Smart Farmer งานเกษตรกรรุ่นใหม่ Young Smart Farmer และงานกลุ่มส่งเสริมอาชีพการเกษตร งานอาสาสมัครเกษตร งานอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน งานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ นางสาวปวีณา ทับทิมหิน ตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงาน รับผิดชอบเกี่ยวกับงานบริหารทั่วไป ได้แก่ งานธุรการ งานสารบรรณ งานการเงินและบัญชี งานพัสดุและยานพาหนะ งานบริหารงบประมาณ งานพิมพ์ งานแจกจ่ายเอกสาร งานประชุม และสนับสนุนงานส่งเสริมการเกษตรของเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร นางสาวพรอนันต์ อุ่นใจ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการ รับผิดชอบงานรับส่งข้อมูลข่าวสารต่างๆ งานบันทึกข้อมูล รวบรวมส่งรายงาน งานรับคำร้องขอรับบริการของเกษตรกร และสนับสนุนงานส่งเสริมการเกษตรของเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร นางอรสา แขสว่าง ตำแหน่งพนักงานทั่วไป รับผิดชอบงานทำความสะอาดภายในและภายนอกสำนักงานเกษตรอำเภอ ทำความสะอาดโกดังเก็บวัสดุ ดูแลรักษาวัสดุครุภัณฑ์สำนักงานให้อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ ดูแลรักษาแปลงไม้ผล ไม้ดอก ไม้ประดับ งานถ่ายสำเนาเอกสาร และงานบริการอื่นๆ ในบริเวณสำนักงานเกษตรอำเภอ ข้อมูลด้านการเกษตรอำเภอเสนางคนิคม พื้นที่ปลูกข้าว 130,518 ไร่ พื้นที่ปลูกมันสำปะหลัง 14,844 ไร่ พื้นที่ปลูกยางพารา 9,578 ไร่ พื้นที่ปลูกปาล์มน้ำมัน 330 ไร่ พื้นที่ปลูกอ้อย 107 ไร่ จำนวนครัวเรือนเกษตรกร 9,219 ครัวเรือน จำนวนวิสาหกิจชุมชน 204 กลุ่ม กลุ่มที่โดดเด่นในการดำเนินงาน ได้แก่ กลุ่มทนายสาวกล้วยแซบ ผลผลิตของกลุ่มคือกล้วยแปรรูป กลุ่มแม่บ้านทอผ้าลายขิดภูไท ตำบลเสนางคนิคม ผลผลิตคือ ผ้าลายท้องถิ่นภูไท กลุ่มเพิ่มพลังเสนางคนิคม ผลผลิตคือ ข้าวคุณภาพและข้าวอินทรีย์ แปลงใหญ่จำนวน 25 แปลง แปลงที่โดดเด่นได้แก่ แปลงใหญ่ข้าวบ้านบก หมู่ 2 ตำบลเสนางคนิคม มีสมาชิกกว่า 460 คน พื้นที่ดำเนินงานกว่า 6,000 ไร่ ผลผลิตได้แก่ ข้าวอินทรีย์ ข้าวคุณภาพ และการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว สพกหลัก 1 ศูนย์ สพกเครือข่ายจำนวน 18 ศูนย์ โดยสพกหลักได้แก่ สพกบ้านโคกกลาง ตำบลนาเวียง อำเภอเสนางคนิคม ดำเนินกิจกรรมการผลิตข้าวอินทรีย์ ผักโรงเรือน และพืชผสมผสาน ประธานคือ นายวินิต สุภาจันทร์ สรุปผลการดำเนินงานรอบที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2566 1. งานในภารกิจของกลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศ 1.1 การใช้ระบบส่งเสริมการเกษตร ขับเคลื่อนงานในพื้นที่ มีการปฏิบัติงานและบันทึกผลการปฏิบัติงานตามระบบส่งเสริมการเกษตร T&V System ทุกคน 1.2 มีการจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรระดับอำเภอ ปี 2566 ถึง 2570 1.3 การดำเนินงานโครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ประกอบด้วย 1. จัดทำทำเนียบและบัญชีสพกหลักของอำเภอ 2. จัดทำทำเนียบและบัญชีศูนย์เครือข่ายที่ได้รับการสนับสนุน 3. ร่วมการประกวดสพกดีเด่นระดับจังหวัด ปี 2566 4. มีการจัดงาน Field Day และบันทึกผลการจัดงานลงในระบบรายงานสพก 5. มีการจัดอบรมและบันทึกผลการอบรมเกษตรกรผู้นำจำนวน 30 ราย 1.4 การดำเนินการวาดผังแปลงเพาะปลูกของเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน ปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกรปี 2565 ได้จำนวน 1,123 แปลง คิดเป็นร้อยละ 112 1.5 มีการรายงานในระบบรายงานข้อมูลภาวะการผลิตพืชรายเดือน รต. 1.6 มีการรายงานการปลูกพืชฤดูแล้งในระบบ production.doae.go.th อาทิตย์ละ 1 ครั้ง 1.7 ดำเนินการรายงานสร้างการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร การดำเนินงาน ผลงานด้านการส่งเสริมการเกษตรอย่างต่อเนื่อง 2. งานในกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร 2.1 ดำเนินการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกษตรหมู่บ้าน และรายงานผลการจัดจำนวน 10 ราย 2.2 ดำเนินการประเมินศักยภาพวิสาหกิจชุมชน 1 ครั้ง และส่งรูปเล่มแผนพัฒนากิจการวิสาหกิจชุมชน 2.3 ดำเนินกิจกรรมสำรวจคัดเลือกและจัดทำแผนพัฒนาแหล่งทรัพยากร วิสาหกิจเกษตรฐานชีวภาพ และภูมิปัญญาท้องถิ่นจำนวน 1 กลุ่ม 2.3 ดำเนินงานโครงการส่งเสริมเกษตรแปรรูป มีการคัดเลือกวิสาหกิจชุมชนเข้ารับการฝึกอบรมจำนวน 1 กลุ่ม 2.4 ดำเนินงานกิจกรรมเกษตรออนไลน์ มีการเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 1 กลุ่ม 2.5 การขับเคลื่อนงานนโยบายพัฒนาเกษตรกร องค์กรเกษตรกร สู่การปฏิบัติในระดับพื้นที่ ดำเนินการบันทึกข้อมูลครบถ้วน 3. งานกลุ่มอารักขาพืช 3.1 ดำเนินงานส่งเสริมการผลิตและใช้ปุ๋ยอินทรีย์ และวัสดุอินทรีย์ได้จำนวน 10,222 ตัน 3.2 ดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่เกษตรกรรม มีการจัดทำและรายงานแผนพัฒนาการเกษตรของชุมชน ด้านการสร้างมูลค่าจากเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร 3.3 ดำเนินงานสำรวจแปลงติดตามและบันทึกข้อมูลสถานการณ์การระบาดศัตรูพืชอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง 3.4 ดำเนินการแจ้งเตือนการระบาดศัตรูพืชในพื้นที่อย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง 4. งานกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต 4.1 การบันทึกข้อมูลแปลง ตามโครงการส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ ปี 2566 มีการบันทึกข้อมูลแปลงในระบบ มีการจัดอบรม พร้อมรายงานผลการจัดอบรม 4.2 การดำเนินงานโครงการส่งเสริมการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตมันสำปะหลัง มีการจัดอบรม 1 ครั้ง จัดทำแปลงเรียนรู้ เรื่องระยะปลูกที่เหมาะสมสำหรับมันสำปะหลังพันธุ์เกษตรศาสตร์ 50 จำนวน 2 แปลง 5. งานฝ่ายบริหาร 5.1 ดำเนินการจัดทำงบวันทำการเป็นปัจจุบัน และบันทึกข้อมูลในระบบ 5.2 เบิกจ่ายงบประมาณได้ตามเป้าหมายของงบประมาณที่จังหวัดจัดสรร 5.3 จัดทำเอกสารจัดซื้อจัดจ้างถูกต้องครบถ้วนทุกรายการ 5.4 อาคารสำนักงานมีการพัฒนามีสภาพน่าอยู่ตามหลักการ 5 ส 6. ผลสำเร็จของการประกวดคัดเลือกผลงานส่งเสริมการเกษตร 1. รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 การประกวดคัดเลือกเกษตรกรดีเด่นสาขาพืชไร่ จังหวัดอำนาจเจริญปี 2566 2. รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 ผลประกวดข้าวหอมมะลิของประเทศ ระดับจังหวัดอำนาจเจริญ ปี 2566 ประเภทเกษตรกรรายบุคคล
สวัสดีครับ สำนักงานเกษตรอำเภอเสนางคนิคม ยินดีต้อนรับครับ